ยูเครนรับการโจมตีอีก
Ukraine taking yet another strike from Russia.
ครั้งจากรัสเซียครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากสีจิ้นผิงเสนอสิ่งที่ปักกิ่งเรียกว่าข้อเสนอสันติภาพ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาขีปนาวุธของรัสเซียพุ่งใส่อาคารที่อยู่อาศัยในเมืองเมืองหนึ่งของยูเครน ทำให้พลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บ วิดีโอแสดงให้เห็นอพาร์ตเมนต์ไฟไหม้ท่ามกลางความเสียหาย มีควันและไฟเหนือหน้าต่างที่แตกกระจาย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรุดไปยังที่เกิดเหตุ อพยพพลเรือนที่ได้รับบาดเจ็บออกจากซากปรักหักพัง รัสเซียยังส่งฝูงโดรนเข้าไปในยูเครนตอนกลางคืน สังหารไปอย่างน้อย 4 คนใกล้กับเมืองเคียฟเพื่อแสดงแสนยานุภาพ การโจมตีทั้งสองครั้งเกิดขึ้นไม่นานหลังจากผู้นำจีนสีจิ้นผิง แนะนำข้อเสนอหยุดยิงสำหรับรัสเซียและยูเครน แม้ว่าปักกิ่งจะพยายามตีกรอบตัวเองว่าเป็นนายหน้าสันติภาพ แต่ชาวโลกมองว่าการเยือนมอสโกของสีเป็นการสนับสนุนสงครามของปูติน
China.
จีนไม่มีความรู้สึกรับผิดชอบที่จะต้องให้เครมลินมารับผิดชอบต่อความโหดร้ายที่ก่อขึ้นในยูเครน แทนที่จะประณามพวกเขา กลับให้ความคุ้มครองทางการทูตแก่รัสเซียในการก่ออาชญากรรมเหล่านั้นต่อไป
ขณะเดียวกันญี่ปุ่นกำลังกระชับความสัมพันธ์กับโปแลนด์ ภายหลังการเยือนกรุงเคียฟเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นายกฟูมิโอะ คุชิดะของญี่ปุ่นได้เดินทางเยือนโปแลนด์ และให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครน รัฐมนตรีโปแลนด์แสดงความกังวลเกี่ยวกับการที่จีนสนับสนุนรัสเซีย
การเยือนมอสโกของผู้นำจีนนั้นน่ากังวลอย่างยิ่ง สัมพันธมิตรจีน-มอสโกนั้นอันตราย
โปแลนด์เป็นพันธมิตรที่สำคัญของยูเครนในยุโรปกลาง วอร์ซอมีบทบาทสำคัญในการจัดหาอาวุธให้กับเคียฟ เพื่อพยายามตอบโต้การโจมตีของรัสเซีย